ผมว่า ผมเจอแล้วครับ
มีชื่อคีนนะช่วงนี้เขาจะมาพักอยู่กับเราสักพักนึงก่อน
ค่าตัวนักมวยในค่ายไม่เยอะมากมีแค่ธันที่ได้200,000มึงจะหางานชกให้ธันมันเหรอ
แล้วถ้าผมทำได้ผมขอแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ปะ
ถ้ามึงมันไม่ได้เก่งแต่ปากอ่ะกูให้มึง20ตามที่มึงขอเลย
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศึกพยัคฆ์คำราม
นักมวยคู่เอกเนี่ยจะเป็นการชกระหว่างไต้ฝุ่นกำลังหานักชกที่มีฝีมือ
ผมอยากให้ปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ชกกับไต้ฝุ่นฟ้าคำรามอะครับ
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
อาบน้ำให้หน่อยดิ เดี๋ยวโดนแผลแล้วมันแสบ ผมหางานชกให้คุณได้แล้วนะกับไต้ฝุ่น
ถ้าเป็นมันอะ ผมไม่ชก
เดี๋ยวคุณ อยู่เห็นแก่ตัวเดือทัน เป็นนักมวยไม่ใช่เหรอทำไมถึงหนีงานชกอะคุณแม่งขี้ขลาดวะ
ในหัวของคุณน่ะมันคงจะมีแค่เรื่องตัวเองกับเรื่องเงินสินะ
ก็มันเป็นงานของผมนี่
เลิกยุ่งยากกับชีวิตของผมสักที รู้ขอบเขตของตัวเองซะบ้าง ถ้าต่างคนต่างขยับอะ เราก็จะเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะ ผมขอโทษนะ ที่เมื่อกี้พูดแรงไปอะผมไม่ได้ตั้งใจจะหมายความแบบนั้นจริงๆอย่าขอบคุณที่เข้ามาทำให้ชีวิตผมดีขึ้น
มันเป็นเพราะเราช่วยกันต่างหากไม่ใช่เพราะผมคนเดียวซะหน่อย
ยิ้มอะไร
ก็เพิ่งเคยเห็นไอ้ปืนใหญ่ปราบพยัคฆ์ยิ้มหน้าชีก่อนเนี่ย
ผมเข้าใจความรู้สึกเฮียนะแต่เฮียไม่ได้แบกรับมันไว้คนเดียวซะหน่อยรู้ว่าผิดก็รีบไปแก้ไขสิ
อยู่ข้างๆกันก่อนได้ไหม
ผมจะขึ้นชกกับไต้ฝุ่น
อย่าทำให้ค่ายต้องเสียชื่อ เพราะความคิดน้อยของตัวเอง รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง
กรรมการตัดสินเลยว่า
การตายของพ่อมึงอะกูคิดว่าประกรณ์คือฆาตกรวะ
ไม่สนหรอกมึงใช้วิธีไหนพวกมึงต้องเอาเงินมาคืนเสียเทพตอนนี้
ผมจะกวาดล้างพวกผู้มีอิทธิพลในวงการมวยให้หมด
ผมก็รักเฮียเหมือนกันนะครับ
ผมชื่อยุทธนะครับคุณมีแฟนหรือยังครับมีแล้ว
สวัสดีครับพี่ ดูสภาพ
วันนี้เฮียจะเสริมแล้ว
คุณทำอย่างนี้ได้ไงวะ
ไม่ต้องกลัวนะคีนเดี๋ยวเราก็จะผ่านมันไปแบบที่เคยผ่านมาคีนจะเป็นคู่จริงของทันตลอดไปนะต่อไปนี้ทันไม่ได้ขึ้นชกเพื่อตัวเองหรือเพื่อคีนแต่ทันจะทำเพื่อเรา เรามาต่อยก3กันเลยดีไหม